สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ไม่มีใครในคุกไม่รู้จักเจ้าพ่อเจตคุปต์ ทั้งผู้คุมและนักโทษต่างก็เคยใช้บริการของท่านในเรื่องความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์และคุ้มครองอันตราย ที่พูดเรื่องการใช้บริการของท่าน นั้นก็หมายถึงการบนบานศาลกล่าว แล้วก็แก้บนเมื่อสิ่งที่ขอหรือบนไว้ได้สมหวังตามที่ขอไว้ นักโทษหญิง สมสุดาก็เช่นกัน เธอได้รับคำแนะนำจากเพื่อนนักโทษด้วยกันให้บนเจ้าพ่อเจตคุปต์ ความขลังอยู่ที่ว่าสินบนนั้นเดิมพันด้วยอะไร สมสุดานานๆญาติจะมาเยี่ยม สินบนของเธอนั้นก็คือ กาแฟดำหนึ่งแก้วกับไข่ต้มสองฟอง ผลปรากฏว่าศาลให้จำคุก